ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก เดือนที่ เก้า ในหัวข้อเรื่อง ถูกสร้างขึ้นเพื่อให้รู้จักและทำให้น้ำพระทัยของพระเจ้าสำเร็จ และพระวจนะที่เราจะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในวันนี้ ในพระธรรมโคโลสีบทที่ สี่ ข้อที่ สิบสอง เอปาฟรัสซึ่งเป็นคนหนึ่งในท่านและเป็นผู้รับใช้ของพระเยซูคริสต์ก็ฝากคำทักทายมายังพวกท่านเช่นกัน เขาเพียรพยายามอธิษฐานเผื่อท่านอยู่เสมอ เพื่อว่าพวกท่านจะมั่นคง เป็นผู้ใหญ่และมีความมั่นใจในพระประสงค์ของพระเจ้าทั้งหมด พี่น้องคะ ความปรารถนาของพระเจ้าไม่ใช่แค่การที่คุณรู้น้ำพระทัยของพระองค์ แต่คือการที่คุณยืนหยัดอย่างสมบูรณ์แบบและครบถ้วนในน้ำพระทัยนั้น คุณถูกสร้างขึ้นมาเพื่อดำเนินชีวิต ณ ศูนย์กลางแห่งพระประสงค์ของพระเจ้าสำหรับชีวิตของคุณ เจริญรุ่งเรืองและทำให้แผนการของพระเจ้าสำเร็จ การกำหนดล่วงหน้ากำลังทำงานอยู่ในตัวคุณ เพราะว่าทุกคนที่พระองค์ได้ทรงเลือกไว้แล้ว พระองค์ทรงกำหนดไว้ก่อน ให้เป็นไปตามพระฉายาแห่งพระบุตรของพระองค์ เพื่อพระบุตรนั้นจะได้เป็นบุตรหัวปีท่ามกลางพี่น้องจำนวนมาก โรมบทที่ แปด ข้อที่ ยี่สิบเก้า เอเฟซัสบทที่ สอง ข้อที่ สิบ กล่าวว่า เพราะว่าเราเป็นฝีพระหัตถ์ของพระองค์เอง ผลงานของพระองค์ที่ทรงสร้างขึ้นใหม่ในพระเยซูคริสต์บังเกิดใหม่ เพื่อให้ทำการดี ซึ่งเป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้ก่อนแล้ว วางแผนไว้ล่วงหน้าสำหรับเรา ใช้เส้นทางซึ่งพระองค์ได้ทรงจัดเตรียมไว้ล่วงหน้า เพื่อให้เราดำเนินตาม ดำเนินชีวิตที่ดี ซึ่งพระองค์ได้ทรงจัดเตรียมไว้ล่วงหน้า และเตรียมพร้อมไว้ให้เราดำเนินชีวิต มีชีวิตที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้ล่วงหน้า เพื่อให้คุณดำเนินชีวิตและเพลิดเพลิน นั่นคือชีวิตที่ดี ชีวิตที่เหนือโลกในพระคริสต์ พี่น้องคะ นั่นเป็นเหตุผลที่เปาโลยกย่องเอปาฟรัส ผู้ซึ่งตรากตรำอธิษฐาน เพื่อให้ธรรมิกชนในเมืองโคโลสีไม่เพียงแต่รู้ แต่ยังยืนหยัดอย่างสมบูรณ์แบบ และครบถ้วนในน้ำพระทัยของพระเจ้า นั่นหมายถึงการสอดคล้อง มั่นคง และดำเนินชีวิตภายในขอบเขตแห่งน้ำพระทัยที่สมบูรณ์แบบของพระเจ้า พระประสงค์ของพระองค์คือให้คุณเจริญรุ่งเรือง มีสุขภาพแข็งแรง ดำเนินชีวิตด้วยสติปัญญา ประกาศนำดวงวิญญาณ ดำเนินชีวิตอย่างชอบธรรม และครอบครองในชีวิต น้ำพระทัยของพระองค์ถูกเปิดเผยในพระคำของพระองค์ พี่น้องคะ ขณะที่คุณใคร่ครวญพระคำและร่วมสามัคคีธรรมกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ คุณจะเชื่อมโยงกับแผนการและพระประสงค์ของพระเจ้า และเตรียมพร้อมที่จะดำเนินชีวิตตามนั้น โดยผ่านทางพระคำของพระเจ้า และพันธกิจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ คุณได้รับการฝึกฝนให้รู้จักและดำเนินชีวิตตามการจัดเตรียมของพระเจ้า การมองเห็นของคุณจะเฉียบคมขึ้น และการตัดสินใจของคุณสะท้อนถึงผลประโยชน์และเจตนาของสวรรค์ แม้บัดนี้จงเป่าประกาศว่า คุณสมบูรณ์แบบและครบถ้วนในน้ำพระทัยของพระเจ้าทุกประการ พระเยซูเจ้าตรัสไว้ในมัทธิวบทที่ สิบสาม ข้อที่ สิบเอ็ด ว่า ข้อความลึกลับแห่งแผ่นดินสวรรค์ โปรดให้พวกท่านรู้ได้ จงกล่าวยืนยันว่า คุณเปี่ยมล้นด้วยความรู้ถึงน้ำพระทัยของพระเจ้า ในสติปัญญาและความเข้าใจฝ่ายวิญญาณทั้งปวง เกิดผลในงานที่ดีทุกอย่าง และเพิ่มพูนในความรู้ถึงพระเจ้า ขอให้สิ่งนี้เป็นการตระหนักรู้ของคุณ ชีวิตของคุณ และคำพยานของคุณ ให้เรากล่าวคำอธิษฐานร่วมกันนะคะ ฉันสมบูรณ์แบบและครบถ้วน ในน้ำพระทัยของพระเจ้าทุกประการ ความลับแห่งอาณาจักรถูกเปิดเผยแก่วิญญาณของฉัน ฉันดำเนินชีวิตในสติปัญญา จุดประสงค์และชัยชนะของพระเจ้า ฉันสอดคล้องกับแผนการของพระเจ้า และฉันทำให้การทรงเรียกของฉันสำเร็จอย่างดีเลิศ เพื่อถวายพระสิริแด่พระนามของพระองค์ อาเมน
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์